สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Property Channel อีกครั้งนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ผมปอนครับนักลงทุนอสังหาและคอนโดสไตลิสต์ครับ แล้ววันนี้นะครับก็เป็นหน้างานการตกแต่งเพื่อการลงทุนนะครับปล่อยเช่า หน้างานตอนนี้เราอยู่ที่ห้องที่เป็นสตูดิโอนะครับ มีขนาดค่อนข้างจะเล็กนิดนึงนะครับ แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เขาแถมให้ built-in ที่เขาแถมมาให้จากโครงการเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว เดี๋ยวพอจะพาชมทั่วห้องนิดนึงนะครับอันดับแรกนะครับพอเราเดินเข้ามาจากหน้าโครงการนะครับ ก็จะเป็นสวนที่อยู่หน้าห้องนะครับ ข้างบนเนี่ยก็มีแสงแดดส่องถึงเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปในห้องนะ พอเปิดห้องมานะครับ ก็จะมีโต๊ะทานอาหารนะครับ แล้วจะมีครัว built-in ให้เรียบร้อยเลยนะครับ โดยที่ครัวเนี่ย จะทำสีบานนะครับ เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ตัดด้วยขอบทองนะครับทำให้มีความรู้สึกแบบดูหรูหราดูแบบนุ่มๆไปในตัวเลยนะสองเดี๋ยวเรามาชมเฟอร์นิเจอร์ที่แถมมาให้ในห้องนะครับ เพราะว่าคอนโดที่นี่เนี่ยเรียกได้ว่าแบบหิ้วกระเป๋าเข้าได้เลยนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวเตียงนะครับที่เขาแถมมาให้จากโครงการนะครับ เป็นหัวเตียงสีส้มนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าอาจจะไม่มีคอนโดไหนที่แถมให้สไตล์แบบนี้นะครับ ก็จะดูแบบแปลกตานิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีตัวโต๊ะที่เอาไว้เป็นเหมือนแบบคล้ายๆกันกับโซฟาแต่ว่าไม่มีฟังก์ชันอะไรนะครับ วางอยู่ตรงนี้ ซึ่งคิดว่าตรงมุมนี้เนี่ยน่าจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ยกออกเอาเป็นมุมที่เอาไว้ใช้ทำงานแทนนะครับ ตรงที่ว่าเขาอยู่ใกล้กันกับตัวหน้าต่างนะครับ เราก็เลยจะออกแบบว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นโต๊ะทำงานแทนดีกว่านะครับ เพราะว่ามันขาดฟังก์ชันตัวนี้ไปในห้องนี้ แล้วตรงที่เขาแถมให้จากโครงการอีกอันหนึ่งก็คือตัวคอนโซลยาวนะครับ เหมือนทำให้เป็นโซฟานะครับ นั่งชิลริมหน้าต่างได้นะครับ อ่านหนังสือเป็นเหมือน daybed ไปในตัวนะครับผม แล้วที่แถมให้อย่างหนึ่งเลยก็คือนี่นะครับ ตัวโต๊ะคอนโซลทีวีนะครับ พร้อมกันกับโต๊ะเครื่องแป้งนะครับสไตล์รวมๆของห้องแล้วนะครับ ห้องนี้เนี่ยเขาพยายามจะออกแบบมาให้มันรู้สึกมีความเป็น midcentury นะครับ หรือว่าสไตล์ที่ เป็นสไตล์ฮิตของฝรั่งอีกอย่างหนึ่งนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสไตล์มันก็อาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนนะ เดี๋ยวจะมาชมการเปลี่ยนแปลงโฉมห้องนี้ให้มันดู midcentury มากขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับเราทำการโป๊นะครับผนัง เพราะว่าผนังเนี่ยมันร้าวนะครับหนึ่งเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่เจ้าของห้องปล่อยห้องไว้นานเกินไป แล้วมันก็ไม่มีความชื้นมาหล่อเลี้ยงนะครับ ก็ผนังก็อาจจะ crack ได้นะครับสองก็คืออาจจะเกิดตั้งแต่ตอนที่เขาทำมาแล้วเขาอาจจะโป๊แล้วลูกค้าเข้าไปเช็ค แล้วมันโอเค แต่สุดท้ายแล้วสักพักหนึ่งมันก็ยัง crack อยู่ดีนะครับ วิธีการที่อยากจะแนะนำก็คือว่าให้เพื่อนๆนะครับ เจาะทุกอย่างให้เสร็จก่อนนะครับ ให้มัน crack ไปจนจบก่อน แล้วก็ทำการโป๊แบบนี้นะครับ แล้วค่อยขัด แล้วค่อยทำสีใหม่นะครับ อันนี้ก็คือเป็น tip and trick เล็กน้อยนะครับ ที่เอามาฝากสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะซื้อคอนโดเองนะครับ ก่อนตรวจเช็คก็เช็คดีๆนะครับว่ามันมีรอยร้าวหรือว่ารอย crack ที่ผนังหรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็ให้เก็บงานให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ค่อยทำการตกแต่งต่อไปนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับหน้างานการตกแต่งที่ The Base สะพานใหม่ในวันนี้นะครับผมสำหรับห้องนี้เนี่ยที่เป็นห้องสตูดิโอตกแต่งเพื่อทำการปล่อยเช่านะครับสไตล์ที่ปอเลือกให้กับห้องนี้นะครับก็จะเป็นสไตล์ที่มีชื่อว่า Mid-Century Modern นะครับและเหตุผลที่ทำไมถึงจะต้องเลือก Mid-Century ใช่ไหมครับเหตุผลแรกนะครับตอนที่ปอเดินเข้ามาที่ห้องนี้เลยนะครับสิ่งที่เห็นเลยก็คือเจ้าตัวหัวเตียงอันนี้นะครับซึ่งเป็นสีส้มนะครับมันก็เลยทำให้รู้สึกมีความคุ้นเคยกับสไตล์ตัวนี้ขึ้นมานะครับมันดึงดูดให้เรานึกถึงสไตล์ Mid-Century Modern ขึ้นมาเลยอีกอย่างนะครับก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มันแวดล้อมอยู่ในห้องนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโต๊ะเครื่องแป้งนะครับหรือว่าตัวโต๊ะที่เป็นโต๊ะทานอาหารเนี่ยมันก็สื่อถึงเจ้าตัวสไตล์ Mid-Century มาอยู่แล้วครับแม้กระทั่งว่าปอเองเนี่ยยังไม่ได้ดูห้องตัวอย่างของที่นี่เลยนะครับแต่ก็รู้สึกได้เลยว่าเนี่ยเขาพยายามสื่อสารออกมาให้มันออกมาเป็น Mid-Century Modern ครับแล้วไอ้สไตล์ที่เรียกว่า Mid-Century Modern เนี่ยเอกลักษณ์ของตัวเฟอร์นิเจอร์หรือว่าของประดับตกแต่งเนี่ยมันคืออะไรบ้างครับ Mid-Century Modern เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของความเคร่งขรึมของเฟอร์นิเจอร์นะครับหรือว่าตัวรูปทรงเรขาคณิตที่มันค่อนข้างจะตรงไปตรงมานะครับปอจะขอยกตัวอย่างเลยดีกว่านะเพื่อให้เป็นการแบบเห็นภาพมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นตัวโครงเตียงตัวนี้นะครับตัวหัวเตียงเนี่ยก็จะเป็นสีส้มซึ่งก็จะให้ความรู้สึก Mid-Century อยู่แล้วนะตัวโครงไม้ที่เขาเลือกใช้เนี่ยก็จะ top up ด้วยสีที่เป็นสีไม้สีเข้มๆนะครับก็จะทำให้ห้องมันออกดูขรึมๆอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยครับที่เห็นค่อนข้างจะได้ชัดเลยก็คือเจ้าตัวกระจกนะครับที่ปอเลือกมาให้ในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นกระจกที่มีรูปทรงเรขาคณิตชัดเจนไม่ได้มีกรอบไม่ได้มีลวดลายที่มันดูชดช้อยนะครับรูปที่ประดับตกแต่งที่หัวนอนเนี่ยก็เป็นอย่างหนึ่งเลยเหมือนกันที่เรียกว่า Mid-Century นะเพราะว่าข้างในเนี่ยก็จะมีรูปทรงเรขาคณิตประกอบอยู่นะครับแต่ว่าเราอาจจะต้องเลือกสีให้มัน match กันกับธีมที่ห้องเขากำหนดไว้ให้นิดนึงนะครับเพราะเนื่องจากว่าตัวหัวเตียงเนี่ยเป็นสีส้มหรือเป็นสี ตัวน้ำตาลเข้มๆเนี่ยเราก็เลยจะต้องเลือกรูปนะครับให้มัน match กับตัวหัวเตียงนะครับประกอบกันกับเจ้าตัวหมอนอิงด้วยนะครับก็พยายามไล่โทนสีนะครับเพื่อให้ห้องมันดู เข้ากันดีตัวสีห้องทั้งหมดเนี่ยเราก็เลยเลือกใช้เป็นสีทอง earth tone นะครับเพราะว่ามีความเข้ากันกับเจ้าตัวสีน้ำตาลตัวนี้อยู่แล้วนะมันก็เลยทำให้มันดูสอดคล้องกันดูเข้ากันนะครับสำหรับสไตล์ Modern Mid-Century ตอนนี้เนี่ยนะครับต่ออีกมุมหนึ่งนะครับซึ่งก็จะเป็นมุมที่เอาไว้เป็นมุมพักผ่อนนะครับซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาก็แถมเจ้าตัวมุมนี้มาให้อยู่แล้วซึ่งก็เป็นตัว daybed นะครับแล้วก็มีเบาะ top up มาให้นะครับไอตัวนี้เนี่ยอย่างเช่นตัวหมอนอิงตัวนี้เนี่ยเห็นไหมครับก็จะมีรูปทรงเรขาคณิตปรากฏอยู่นะครับแล้วก็จะดูมีลวดลายมีสีสันมากขึ้นนะครับทำให้มันดู match กันกับห้องในที่นี้นะครับที่ปอเลือกมาให้นะครับอย่างที่บอกนะครับว่าการ inspire design บางอย่างนะครับมันก็จะเริ่มจากของบางชิ้นก่อนนะครับอย่างห้องนี้มันเริ่มจากหัวเตียงก่อนว่าเป็นสีส้มนะครับ เราก็เลยจะต้องออกแบบให้สีทุกอย่างเนี่ยมันล้อไปกับหัวเตียงนะครับ เพราะเราก็คงไม่คิดว่าจะเปลี่ยนหัวเตียง หรือว่าจะเปลี่ยนตัวเตียงนี้ใช่ไหมครับ ก็เราก็เลยดีไซน์ให้มันล้อกันไปนะครับ อย่างไอตัวนี้มันก็จะเป็นสี pop up ที่มันค่อนข้างจะโดดนิดนึงนะครับสำหรับห้องที่มันจะคุมโทนอะไรนี้ก็อาจจะไม่เหมาะนะ แต่ว่าห้องที่เป็นสไตล์แบบ mid century แบบนี้นะครับ หรือว่าห้องสไตล์ที่แบบว่าอยากให้มันดูมีความสนุกมีความ pop up ขึ้นมาเนี่ย เราก็สามารถใช้ตัวหมอนตัวนี้ได้นะครับ หมอนตัวนี้เช่นกันครับ ก็จะมีแบบลวดลายสีสันที่มันปรากฏขึ้นนะครับ ก็จะดูเข้ากันกับห้องนะครับ แล้วก็สีเนี่ยก็จะเป็นสีแบบคุมโทนเดียวกันกับห้องด้วย ก็ match กันกับสีผนังของห้องที่เราเลือกไว้ให้ที่นี่ด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตรงมุมนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยมันมีกล่องใบหนึ่งนะครับที่วางไว้เฉยๆนะครับ ซึ่งฟังก์ชันของมันก็คือเขาเข้าใจว่าน่าจะเป็นโซฟานะครับ แต่ความรู้สึกของปอรู้สึกว่าการที่จะนั่งโซฟาแข็งๆแบบนี้แล้วไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรเลยนะครับ ก็สู้เอาออกดีกว่านะครับ ซึ่งจริงๆก็มันสามารถยกออกได้พอดีเลย เราก็เลยยกออก แล้วก็แทนด้วยฟังก์ชันที่มันขาดไปของห้องนี้ก็คือตัวโต๊ะทำงานนะครับ แทนที่ว่าโต๊ะทำงานเนี่ยมันก็จะมี2 option ให้เลือก ก็คือวางไว้หน้าห้องน้ำกับวางไว้แถวๆข้างเตียงนะครับ หรือว่าใกล้ๆกันกับตัวหน้าต่างเนี่ย ก็คิดว่าตรงฝั่งหน้าต่างน่าจะเหมาะกว่านะครับ ในที่สุดก็เลยออกมาเป็นมุมแบบนี้นะครับ เก้าอี้ตัวนี้เนี่ยก็เป็นของ IKEA นะครับ รูปทรงก็ตรงไปตรงมานะครับ เป็นรูปทรงเรขาคณิตนะครับ แล้ววัสดุที่ใช้ก็ตรงไปตรงมานะครับ ไม้เหล็กนะครับ สีดำชัดเจนนะครับ ดูเท่ดูขรึมนะครับ ก็อันนี้เป็นไกด์ไอเดียนะครับสำหรับใครที่อยากจะออกแบบสไตล์แบบ Mid Century นะครับ สไตล์นี้นะครับสำหรับ Mid Century Modern เนี่ยสำหรับใครที่อยากจะเลือกใช้นะครับ ก็แนะนำนะครับผมก็มันจะอยู่คู่กับเราไปค่อนข้างจะนานนะครับ แบบว่าดูแบบไม่หมดอายุ ดูแบบไม่ตกเทรนด์อ่ะดูแบบไม่เก่าอะครับ เพราะว่าสีที่ใช้เอยนะครับ มันก็จะเป็นสีที่แบบโทนเข้มนะครับทำให้รู้สึกว่ามันเก่ายากนะ แล้วก็ตัวเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้เนี่ยก็จะตรงไปตรงมาอย่างที่บอกนะครับ เป็นเหล็กเป็นไม้นะครับ มีความแข็งนะครับ ก็จะอยู่คู่กับเราไปได้ค่อนข้างจะนานเลยทีเดียวนะครับสำหรับสไตล์ Mid Century ตัวนี้ ถึงแม้ว่าห้องมันจะดูเล็กนะครับ แต่ว่าเราก็ออกแบบให้มันดูแบบเข้ากันไปในทิศทางเดียวกันนะครับ มันก็จะดูไม่เล็กนะครับ มันก็จะดูโปร่งได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวคอนโซลที่เป็นโต๊ะทานอาหารนะครับ ที่แถมมาจากโครงการแล้วก็เก้าอี้ก็เหมือนกันนะครับ สีเราเปลี่ยนนะครับ ตัวรูปนะครับเราเพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ใส่ตัวรูปเนี่ยให้มันมีความเป็น Mid Century เข้าไปตรงที่ว่าจะใช้ในรูปของเรขาคณิตที่มันผสมเข้าไปนะครับ แต่ก็ยังมีสีส้มแล้วก็มีสีน้ำเงินนะครับ เพื่อให้มันเข้ากันกับเจ้าตัวเฟอร์นิเจอร์ตัวเคาน์เตอร์ built-in ครัวเนี่ยที่เขาแถมมาจากโครงการนะครับ ซึ่งมันเป็นสีน้ำเงินและเป็นสีส้มด้วยนะครับ ก็เราก็ต้องออกแบบให้มันดูมีความเป็นเรื่องราวเดียวกันเข้าไปใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้รู้สึกแบบว่าห้องนี้เนี่ยมันดูน่าอยู่ มันดู เข้ากันกับสไตล์ที่เราออกแบบไว้ทั้งหมดนะครับสำหรับใครบ้างนะครับที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Property ด้วยนะครับ แล้วก็ใครบ้างนะครับที่ชอบสไตล์ Mid-Century แบบนี้นะครับผมช่วยพิมพ์คอมเมนต์บอกปอนนิดนึงนะครับว่าชอบนะครับหรือว่าสไตล์ที่เพื่อนๆชื่นชอบนะครับคือสไตล์แบบไหนนะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมวันนี้นะครับก็จะสั้นๆนิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นหน้างานการตกแต่งสไตล์ Mid-Century ที่ The Base สะพานใหม่นี้นะครับปอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามช่อง Property ครับ แล้วไปชม Insert สวยๆ จากห้องนี้กันครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย